สวัสดีครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือ รถไถนาเดินตามคูโบต้านะครับ รุ่น แซด ที หนึ่งร้อย Plus นะครับ ผมซื้อมาในราคา เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หางสยาม เอ็น ซี Plus X นี่นะครับ ราคา สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ ซื้อมาจากคูโบต้าเจริญชัยอุบล สาขาเลี่ยงเมืองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ นะครับ เป็นระบบหัวฉีด Direct Injection นะครับ รุ่นนี้ถังน้ำมันจะเป็นเหล็กแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งถังน้ำมันกันนะครับ อันนี้คือแม่เหล็กนะครับพี่น้อง นี่พลาสติกนี่สปอยเลอร์เป็นพลาสติกนะครับ ตัวถังเป็นเหล็ก ถังน้ำมันเป็นเหล็กครับ ถ้าพี่น้องจะเลือกหาซื้อมาใส่นะครับ พี่น้องต้องสังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าหน้าตามันคล้ายกันเลยนะครับ แต่ก่อนรุ่นนั้นนี่รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเขียนแค่ว่า แซด ที หนึ่งร้อย จะไม่มีคำว่าพัดนี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับ ถ้าให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับ รุ่นนี้สตาร์ทแบบธรรมดานะครับ ใช้มือหมุนเอานะครับ รุ่นนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ รุ่นที่มีไฟเลี้ยวคือรุ่น รุ่นโปรนะครับ จะมีไฟเลี้ยว แล้วก็จะมีสายเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น อี เอส นะครับ แซด ที หนึ่งร้อย อี เอส อี เอส ย่อมาจาก Electric Start นะครับ รุ่นนั้นสตาร์ท มีไดสตาร์ทมานะครับ มีแบตเตอรี่มาพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งข้อมูลสเปคเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สี่จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ จำนวนหนึ่งลูกสูบ ลูกสูบเป็นลูกสูบแนวนอนนะครับ ปริมาตรช่วงชัก ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ให้กำลังสูงสุด สิบ แรงม้าที่ความเร็ว สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ให้กำลังต่อเนื่อง เก้า แรงม้า ที่ความเร็ว สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สามสิบสาม นิวตันเมตร ที่ความเร็ว หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน สองร้อยสี่สิบ กรัม ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ถังน้ำมันความจุ สิบ ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งข้อมูลอ้างอิงที่ผมว่ามานี่ทั้งหมดนะครับ ผมอ้างอิงมาจากคู่มือการใช้งานนะครับ Direct Injection นะครับ รับประกัน สาม ปีนะครับ อ่า แล้วผมจะให้เบิ่งวันที่เพิ่นส่งมานะครับ ฮับอุบล คือศูนย์ใหญ่ของอุบลนะครับเพิ่นส่งมาที่ศูนย์ใหญ่อุบล ส่งมาวันที่ โอ้ กล่องผม ขอโทษหลายๆครับ ส่งมาวันที่ สิบหก เดือนสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่งมาจาก บริษัทสยามคูโบต้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับ เป็นเครื่องผลิตในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่ผลิตปีนี้นะครับ ถ้าพี่น้องจะเลือกหาซื้อมาใส่นะครับ จะมีแห้งหมาอยู่ สิบ แห้ง สิบเอ็ด แห้ง สิบสอง แห้งเคิง สิบสี่ แห้งนะครับ สิบห้า แห้งเคิงนะครับ พี่น้องก็เลือกซื้อมาใส่ตามความเหมาะสมในการใช้งานนะครับ หรือว่าตามงบประมาณที่พี่น้องตั้งไว้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนแรงม้าที่เพิ่มขึ้นแต่ละตัวราคาก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ อย่างเช่นของผมนี่นะครับ เป็นรุ่น แซด ที หนึ่งร้อย ดี ไอ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าจะ แซด ที หนึ่งร้อยสิบ ดี ไอ ผมถามราคาเพิ่นอยู่ สี่หมื่นสามพัน กว่าบาทครับ แต่ตอนผมไปซื้อเพิ่นมีเฉพาะ สิบ แห้งนี่ครับ ผมก็เลยเอา สิบ แห้งเลยนะครับ เพิ่นว่าถ้าถ้าเป็น สิบเอ็ด แห้งหรือ สิบสอง แห้งเครื่องนี่ต้องสั่งทั้งเบิดนะครับ นี่นะครับที่ผมได้กล่าวไป อี เอส Electric Start รุ่นสิบแห้งก็มีครับ ที่มีไดสตาร์ทคือมีมีมีทุกรุ่นนะครับสิบแห้ง หอสิบห้าแห้งเคิงครับ ถ้าพี่น้อง อยากเลือกเป็นแบบมีไดสตาร์ทก็มีนะครับ น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยหกกิโลนะครับ ถ้าพี่น้อง อยากให้ผมถ่าย หม่องใดเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ให้เบิ่งหม่องนี้ ไกลๆอีกเทื่อนึงนะครับ นี่คือจุดสังเกตเลยนะครับ ถ้ารุ่นก่อนนี่ แซด ที หนึ่งร้อยซื่อๆนะครับ พี่น้องถ่ายไปซื้อก็สังเกตนะครับ บางเทื่อ ถ้าเราโชคร้ายครับไปเจอเครื่องที่ เพิ่นสต็อกไว้แต่โดนเป็นเครื่องรุ่นเก่านี่ มันก็จะได้ บ่แม่นหัวฉีด Direct Injection นะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม ช่องมิสเตอร์ชาเย็นนะครับ หนุ่มอุบลคนโกสุริโยบันทา มีแต่โกไปหนาเงินสิใส่กับบ่มีพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่เด้อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ